การ พระประเสริฐปัญญาวโร เจ้าวาดวัดป่าอารัญญวราศี กราบเรียนท่านว่าที่ร้อยตรีเรือรุ่งไพบุตร ปลัดจังหวัดสกลนคร ประธานคณะกรรมการ และคณะกรรมการตรวจประเมินผลงาน ระดับจังหวัดโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น จังหวัดสกลนคร ที่ออมทรัพย์ ทอผ้าห่ม ผ้าขาวม้า และการบริหารจัดการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน ในการดำเนินงานครั้งนี้ อำเภอวานรนิวาสและพี่น้องชาวบ้านหนองม่วง ถือว่าได้รับกำลังใจ จากกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ ในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นการสร้างแรงจูงใจและยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับหมู่บ้าน
การคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านหนองม่วง หมู่ที่ หก ตำบลนาคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร
ซึ่งจัดตั้งขึ้นจะให้คณะกรรมการฝ่ายพัฒนาที่มีข้อมูลนะคะตรวจสอบได้มารอบแรกได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นับจากที่ตั้งเริ่มตั้งคณะกรรมคณะทำงานสมาชิกเนาะ ปันผลให้คืนสมาชิกเนาะค่ะและก็ได้เงิน บางส่วนที่เป็นเงินสาธารณประโยชน์ก็ได้พัฒนาหมู่บ้านนะคะ เทลานตรงหน้าห้องน้ำก็ได้เงินจากสาธารณประโยชน์ของธนาคารหมู่บ้านนะคะที่เทลาน บางส่วนก็ได้ไปพัฒนาทาง ทางวัดนะคะเทลานต่างไว้
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผม สุรชาติพรหมดิเรกครับ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครผู้แทนพัฒนาการจังหวัดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความ ยินดีกับ บ้านหนองม่วงตำบลนาคำ ของเรานะครับที่ ได้รับการคัดเลือก จากอำเภอนะครับภายใต้การนำของท่านนายอำเภอวานรนิวาส และ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีมติอย่างเป็นเอกฉันท์ว่าบ้านเรานี่แหละคือ กระบี่มือหนึ่งของอำเภอวานรนิวาสครับปรบมือให้ตัวเองครับ นี่คือ การันตีในระดับหนึ่งแล้วและน่าจะชนะเลิศระดับโซนอีกเนาะใช่ไหมเนาะ ถ้าไม่มีเผลอถูกต้องไหมครับท่านปลัดจังหวัด แสดงความยินดีล่วงหน้าละ วันนี้ถือว่าซ้อมใหญ่แล้วกัน นะเป็นการซ้อมใหญ่ที่จะเข้าเวทีในระดับเขตตรวจราชการใช่ไหมครับ บ้านเรามี ของดีเยอะแยะมากมายนะครับจากการที่ท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่รวมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการได้นำเสนอข้อมูลเขาเรียกว่ามีทุนชุมชน มีของดีที่สามารถ แปลงเป็นสินทรัพย์ได้แปลงเป็นเงินก็ได้หรือไม่ก็เป็นการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในชุมชน นะครับ เป็นบ้านของเป็นหมู่บ้านหนึ่งเป็นชุมชนหนึ่งที่ สะท้อนให้เห็นว่ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ ผม ฟังบรรยายสรุปจนจนเพลินนะครับมันนึกออกว่าเออคือบางบางอย่างก็ไม่ต้องถามหลักดูอยู่แล้วว่าทำจริงนะนึกออกเพราะ เคยเป็นพัฒนากรเนาะ ดูหน้าก็รู้ว่าเคยเป็นพัฒนากร สามสิบสามปีครับรับราชการมานะครับ ก็ ทราบดีนะครับว่า กระบวนการพัฒนาชุมชนเนี่ยมันต้อง อาศัยความร่วมมือนะครับผมชื่นชมนะครับสิ่งแรกที่เดินเข้ามาเห็นภาพการบูรณาการความร่วมมือนะครับบ้านวัด โรงเรียนหรือบ้านวัดราชการมันทิ้งไม่ได้ครับในการพัฒนาประเทศไทยนะครับบ้านก็คือชุมชนคนในชุมชนนะครับวัดก็ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทางราชการโรงเรียน ต้องร่วมมือกัน นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ดีนะครับที่หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ท่านผู้นำชุมชนต่างๆมาร่วมกันมานำ เสนอข้อมูลสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการ ดำเนินงานนะครับก็ ยังไม่รู้ว่าจะตัดตรงไหนนะเอาเอาไปคะแนนเต็มร้อยเอาไปร้อยยี่สิบซะก่อนตัวนี้ครับ ค่อยๆตัดไปนะครับแต่แต่จะไม่บอกว่า จปทแปลว่า มาละได้มาละได้จปทแปลว่า
จ จปทคือเอ่อการสำรวจความจำเป็นพื้นฐานประมาณนี้ครับ
จปทแปลว่าจงไปถาม อ๋อถูกต้องครับถูกต้องนะครับหยอกหยอกหยอกโอ้ยเก่ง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  เออ ผมหยอกจะซื้อดอกคนตอบถูกแล้วล่ะเออเป็นการสำรวจข้อมูลเป็นประจำทุกปีเนาะเออสำรวจข้อมูลรายครัวเรือนเพื่อที่จะวัดว่า ในรอบปีหนึ่งหนึ่ง คนในครัวเรือนมีความเป็นอยู่แนวไหน มีคุณภาพชีวิตแนวไหนแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องปัจจัยสี่แหละ อาหารดีมีบ้านอาศัยศึกษาอนามัยท่วมทั่ว ครอบครัวปลอดภัยรายได้ดี ถ้าสมัยก่อนมีลูกไม่มากอยากร่วมพัฒนาพาสู่คุณธรรมบำรุงสิ่งแวดล้อมนี่คือเกณฑ์ชี้วัด สำรวจ แล้วเอาไปเฮ็ดอันไหน เออจปทเกินๆแล้วล่ะผมอยากคำถามก็คือ พอสำรวจข้อมูลจปท เสร็จแล้วกระบวนการต่อไป ขั้นตอนต่อไปเอาจปทไปใช้ ประโยชน์ในเรื่องใดบ้างในการบริหารจัดการหมู่บ้านชุมชน เอาผู้เก่าเอาผู้เก่าเอาเอาเอาบทตัดคะแนนเอาลด
อ่า ตรงนี้ตรงนี้ก็หลังจากรู้ปัญหาตรงนั้นก็เข้าสู่แผนการพัฒนาหมู่บ้านนะ เราต้องรู้ว่า จปทเรื่องกคสคเรื่องอะไรตั้งแต่คือรู้ปัญหาของเราเองแล้วเราจะมานำสู่คณะกรรมการหมู่บ้านมาหารือกันว่าเราจะปรับแผนการพัฒนาอย่างไรอะไรเร่งด่วนก่อนหลังอะไรที่เราสามารถทำได้อะไรที่เราต้องเสนอต่อ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าที่ประชุมหมู่บ้านนะครับนำเสนอเสนอ ขอความเห็นชอบและจะเพิ่มเติมอะไรก็อยู่ในตรงนั้นความตกผลึกมันก็อยู่ในหมู่บ้านเสร็จแล้วเราก็ส่งไปทาง โครงการต่างๆก็ส่งทางอบตส่วนที่เราทำได้อะไรเราทำไม่ได้หรืออะไรที่เราช่วยกันทำ ก็โค้งประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วทางอบตเขาก็จะมาว่าของท่านที่ส่งเข้าไปเนี่ยปีนี้มีมีมีงบมาแล้วท่านจะเอาอะไรหนึ่งสองสี่ท่านก็เรียกว่าตัด โครงการไปประมาณนั้นนะครับ
โอ้เป็นร้อยเศร้าห้าคะแนนแล้วบาดนี้ ฟ้าตัว สมพรเพิ่นเป็นคณะทำงานด้านแผนพัฒนาหมู่บ้านโอ้ชัดเจนมากเดี๋ยวมื้อหลังให้หัวหน้าอ้อมให้พัฒนาการอำเภอเชิญไปเป็นวิทยากรได้หัวหน้าอ้อมเด้อ เออช่วงนี้ทางพัฒนาชุมชนกำลังจะทำแผนพัฒนาตำบล นะครับแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นหน้าที่ของกมนะครับเราจะรับไม้ต่อกรมการพัฒนาชุมชนรับไม้ต่อเรื่อง แผนพัฒนาตำบลแล้วก็สไลด์ข้างกับแผนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนที่จะชุดให้ ท่านนายอำเภอคือแผนพัฒนาอำเภอสู่จังหวัดต่อไปนี่ครับเอาข้อมูลพวกนี้แหละครับข้อที่มันตกเกณฑ์เนี่ยแหละง่ายๆตามข้อเท็จจริงนะ ตกเกณฑ์ข้อไหนก็ไป แปลงสู่แผนงานโครงการกิจกรรม ซึ่งแผน แผนพัฒนาหมู่บ้านแผนชุมชนหรือแผนพัฒนาตำบลก็มันมีแผนทำเองทำร่วมทำให้ ต้องทำเองนะได้ผมไม่แผนขออย่างเดียวได้ อย่าลืม ตามวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งพึ่งตนเองได้ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับขอเป็นกำลังใจให้กับหมู่บ้านของเราครับสวัสดีครับ
ซานฟรานซิสโกเบิ่งตาแลชะแงหา คำสัญญาจะกลับมาบ้านเกิดเฮา อีหลีบ่แท้แท้บ่ลาน้องสาว พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด็กน้อยคอยอยู่เฮือน ซานฟรานซิสโกมีอ้อยปอมันสำปลัง ยืนหยัดอยู่อย่างคาวบอยกันสืบมา ผูกหมอนเลี้ยงไม้ผ้าลายขีดสิ้นไหมแพรวา จ้างได้ลาซื้อมาไลลืมทินซานฟรานซิสโก หวยเกิงเลิงเลออย่าให้คอยเก้อคอยเธอจะกลับมา สร้างคนรุ่นใหม่เยาวชนห้วยจันทรา สร้างรัฐอิสระเป็นขบอยขบฏเมือง ยามมือแรงตั้งวงกินเหล้า ผู้หนุ่มผู้สาวออกมาร้องลำเพลินฮาลาเซินฮาลาเซิน ฮาลาเซินฮาลาเซินจังหวะลำเดินเซินกายก็เลยฟอนจังหวะลำเดินเซินกายก็เลยฟอน เสิร์ฟเสิร์ฟเกิน